มาดูกันนะครับว่าบนโต๊ะนี้ราคามูลค่ามากกว่า สอง ล้านนะครับเริ่มต้นที่เหรียญยอดนิยมก็คือเหรียญรห้ามีด้วยกันตั้งแต่รศหนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหกนะครับแต่รศที่แพงคือรศหนึ่งสองศูนย์นะครับเล่นกันหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับอีกรศหนึ่งก็จะราคาเล่นกันอยู่ประมาณหลักพันก็คือหนึ่งสองหกนะครับส่วนรศอื่นจะเล่นแค่หลักร้อยนะครับสภาพผ่านใช้นะส่วนเหรียญอันเนี้ยไม่มีรศเนี่ยเล่นกันหลักร้อยนะครับแต่จำนวนบนโต๊ะเนี่ยมีหลายพันเหรียญถือมาคนเดียวก็ได้เงินหลักล้านกลับบ้านกันไปเลยต่อมาที่เหรียญยอดนิยมอีกอันนึงก็คือเหรียญรหกก็จะมีช้างสามเสียนแบบนี้นะครับพศที่นิยมกันนะครับก็จะมีพศสองสี่ห้าหก สองสี่ห้าเจ็ดนะครับที่จะราคาหลักพันแล้วก็ปีหกหนึ่งอีกปีหนึ่งนะครับที่จะเล่นกันหลักพันนอกนั้นจะหลักร้อยเหมือนกันหมดเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นเหรียญรอเจ็ดที่นิยมกันเล่นกันหลักร้อยถึงหลักพันนะครับก็จะมีห้าสิบสตางค์ด้านหน้าเป็นพระพักตร์รอเจ็ดนะครับอ่าแล้วด้านหลังเป็นช้างนะครับแบบนี้จะเล่นกันหลักร้อยถึงหลักพันตามสภาพแล้วก็เหรียญรูนะครับจะมีทั้งเนื้อเงินเนื้อนิกเกิลเนื้อทองแดงแต่ที่นิยมคือเนื้อเงินนะครับจะผลิตด้วยกันมีห้าสตางค์สิบสตางค์แล้วก็ยี่สิบสตางค์นะครับที่เป็นเนื้อเงินนะอันนี้ก็จะมีมูลค่าตั้งแต่หลักสิบไปถึงหลักร้อยนะครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่ราคาของหน้าเหรียญนะครับเหรียญต่างประเทศเนื้อเงินต่างๆเนี่ยขายได้นะครับบางอย่างอาจจะเกินเนื้อเงินไปเยอะเลยอย่างเช่นเหรียญหัวหนามแบบนี้เราก็จะรับซื้อสตาร์ทกันที่ สามสี่ พันนะครับถ้าสวยๆก็หลักหมื่นขึ้นไปนะครับเหรียญหยวนซื้อไข่อันนี้ก็จะเล่นกันตั้งแต่ สามพัน ไปถึงยันหลักแสนนะครับแล้วแต่บล็อกแล้วแต่สภาพนะครับท่านใดนะครับถ้ามีเงินโบราณไม่ว่าจะเป็นเงินของไทยหรือเงินของต่างประเทศนะครับก็สามารถส่งรูปเข้ามาปรึกษากับทางร้านได้นะครับส่วนท่านที่มีจำนวนเยอะๆนะครับรับไม่อั้นนะครับเยอะแค่ไหนก็รับกี่ล้านก็รับนะครับเพราะร้านเรานำมาเพื่อส่งออกต่างประเทศเองโดยตรงไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะรับแค่นั้นแค่นี้ทางร้านรับไม่จำกัดส่งไลน์มาได้กับทางร้านนะครับ แอท คิงแบงค์ นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ